การใช้ชีวิตของคนเราก็เปรียบเสมือน การเลือกใช้ เรียกอะไรอะเลือกใช้ช้อนแล้วกันว่ามีหลายแบบ บางคนชอบแบบนี้ บางคนชอบแบบนี้ แบบนี้ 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 แต่ชอบอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องใช้ให้ถูกประเภทด้วย บางครั้ง การฟังเสียงก็ช่วยในการเลือกได้ด้วย จะเห็นได้ว่าเสียงที่เพราะที่สุดจะสีเหลือง เห็นไหมเทียบกับสีนี้ สีแดง สีนี้ สีนี้จะแน่นหนัก หนักแน่นเพราะมันแน่นจริงๆ น้ำหนักมันเยอะ สีเหลืองจะเสียงเพราะที่สุด เห็นไหมมันจะกังวาน มันเพราะอาจจะบางก็ได้ แต่ช่างมันเถอะ เลือกให้ถูกแล้วกัน โอเคครับ